สวัสดีค่ะเราวันนี้วันนี้เราจะมาทำ ขอบบอร์ดจากกล่องนมกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกล่องนมนะคะ กล่องนมที่ยังไม่ได้ตัดครึ่งนะคะเป็นลักษณะกล่องตัดหัวท้ายแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะคะ ปากกา ไม้บรรทัดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ จะ ตัดนะคะแบ่งกล่องนม กล่องนมนะคะขีด ความกว้างสองเซน ค่ะเราก็ใช้ปากกานะคะขีดไปได้เลย ปากกาขีดนะคะสองเซน และทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะสองเซนติเมตร จากนั้น เราก็ขีดเป็นแนวเส้นยาวนะคะลักษณะแบบนี้ นะคะ จากนั้นแล้วเราก็ตัดให้ได้เป็นเส้นๆนะคะ ตัดเสร็จแล้วจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พยายามเอาให้เป็นลายเดียวกันนะคะเพื่อที่ขอบบอร์ดของเราจะได้สวยงามนะคะ นี้จะเป็นลายแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็พับครึ่ง นะคะพับครึ่ง ให้ได้ลายเดียวกัน นะคะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็สอด นะคะ สอดเข้าทั้งบนและล่างนะคะมีอยู่สอง มีล่างแล้วก็บนนะคะสอดเข้าตรงกลาง พอสอดได้ลักษณะนี้แล้วกลับแถบนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะอันนี้ก็จะสอด สานต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะจนกระทั่งได้ความยาวที่เราต้องการ นะคะพอได้แบบนี้แล้วกลับแถบ นะคะก็จะได้เป็นลายแบบนี้ เราต้องใช้ลายเดียวกันนะคะเพื่อที่ ให้ขอบบอร์ดของเราเนี่ยสวยงามนะคะ ดึงให้ตึงนะคะแล้วก็สอด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ข้างบนสอดใส่ข้างบนข้างล่างก็ ใส่ในข้างล่างนะคะ นะคะทำแบบนี้เรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเราได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ลักษณะแบบนี้ เราก็นำไปตกแต่งบอร์ดได้เลยนะคะ ทีนี้ตรงมุมบอร์ดนะคะ บอร์ดเราจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ตรงมุมบอร์ดนั้นเราก็ หักมุมนะคะ นี่เราจะทำ มุมนะคะ เข้ามุม เราก็สอดเข้ามาลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เส้นต่อไปก็เข้าไปด้านนี้นะคะ จะสอดยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือตรงช่วงมุมนะคะ นี่นะคะ เราก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็สอดด้านล่างนะคะ สอดเข้าแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็ซิกแซกไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่คือได้ลักษณะมุม นะคะ เราก็จะได้เป็นขอบบอร์ด ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามที่เราต้องจากต้องการได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ ขอบ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ